เรื่องนี้ท่ามกลางมรสุมใหญ่ฮะ <chuckles> The Wicked Game นี้เกมรักลวงเนี่ยนะครับ ก็ก็โหเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆหนึ่งเรื่อง
ฝั่งไหนนะเราอะ
อะไรนะฮะ
เราอยู่ฝั่งไหน
ผมฝั่งคนดีครับ
จริงเปล่า
คือก็จะมีคนดีกับคนไม่ดี
เออ
ผมอยู่ฝั่งคนดีครับ
ดีแบบไหน
ดีแบบดีมากๆครับ
เออ
ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ใครที่ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ จะมีฉากที่ผมกดหัวออฟโรดลงนั้น
เออ
นั่นคือเขาเรียกว่าการทักทาย
โอ้โห
เรียก เรียกว่าการทักทายนะครับ
แปลกๆนะ
ใช่ครับ
แต่โมบอกว่าเราเป็นไบโพล่า
เป็นไบโพล่าเรื่องนี้
จริง
ใครครับ
โมมนชนก
โมเมื่อกี้นี้
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ข้างหลังนี่แหละ
เราร้ายแบบไบโพล่าจริงหรือเปล่า
เออ
ไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น คือ คือผมต้องบอกก่อนว่าการเราร้ายเนี่ยมันมันก็จะมีที่มาที่ไปของมันด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบจะขึ้นโมโหอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
เออ อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
อะไรนะครับ
อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
ตลอดครับ
อุ๊ย
ก็จะอยู่ด้วยกันตลอด ก็จะมีผม มีพ่อ มีพี่โม มีออฟโรดเนี่ยที่จะคอยแบบฟาดฟันกันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเหมือนที่บอกไปเนาะคือ ครอบครัวนี้ธนาเวทนี้เนี่ยใครที่ไม่เข้มแข็ง
เออ
ใครที่
ออนแอร์
อ่อนแอเนี่ยก็ต้องแพ้ไป ต้องออกไปเลย นั่นคือจุดอ่อนของตระกูล
เออ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีระดับความ ความร้ายของมันระดับของการที่มันจะ วางแผนว่าจะทำยังไงเนี่ยมันจะเริ่มมาตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงร้อยเลย ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาดในแต่ละ อี พี
ติดกับบ้านปะเนี่ย
อะไรนะฮะ
ติดกับบ้านไหม
อารมณ์กลับบ้านไหม เอาอารมณ์แบบเอา
character อ่ะ
character กลับบ้าน
ไม่มีไม่มีครับ ผมก็จะเป็นคนที่แบบ คือผมยังโชคดีผมคัดได้
อืม
คือตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน พออ่านบทปุ๊บ พอไปลองเล่นดูแล้วมันบทมันค่อนข้างแบบ dark dark หน่อยอย่างเงี้ยครับ ก็กลัวว่าจะติดไหม แต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ ไม่ได้ติดเลย อืม ยิ่งต้องบอกเลยว่าคิวแรกนะครับ คิวแรกของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย เขาทำกับผมแบบว่าเอาทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในซีรีส์เนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบ เอาไปรวมของผมไว้อยู่ในซีนแรก เอาเอาในคิวแรก คิวแรกที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่จะเห็นอยู่ มันจะเป็นบ้าน ถ้าใครได้ดูในบ้านเจด นั่นคือคิวแรกของผม บ้านเจดนี่จะเป็นสีดำๆ อาจจะบอกไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ผมจะกลับไปที่บ้าน แล้วก็จะไปแบบว่า แอคแท็กกับที่นั่น
อืม
นั่นคือคิวแรกของผม
ก็คือทุกอย่างในคิวแรก
อืม ใช่ครับ
งั้นเล่าตอนจบเลยดีกว่า
เลิศ
<laughs> ยังบอกไม่ได้
เออ
ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกว่า โอ้โฮ เรื่องนี้คือมีอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ อืม
อ่ะรอชมในในนั้น
ครับ
อ่ะแต่วันเกิดล่าสุดเป็นไงบ้าง
วันเกิดโอ้โฮ
เออ
ก็ผมไปจัดกับแฟนคลับมาครับ ก็สนุกดี ก็มีร้องเพลง มีเล่นกิจกรรม อะไรอย่างงี้ครับ ก็ ก็ happy ครับ
มีปีนป่ายด้วย
ปีน ป่าย
ตาย
มันก็ไปตาม feel ครับคือตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเพลงร็อก
เออ
แล้วมันก็เป็น Medley รวมกันมาประมาณ ห้าหก เพลงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เห็นทุกคน enjoy แล้วเห็นทุกคนสนุกแล้วเราก็ปีนขึ้นไปร้อง แล้วก็เห็นทุกคนก็สนุกดีครับ
แต่คนไปโฟกัสหุ่นเรามากกว่าเนาะ
เราชอบถอดอ่ะ
เออ
ก็ไม่ได้ถอดถึงขั้นขนาดนั้น
แต่เห็นว่าวันนี้จะถอดด้วย
อ้า
ไม่ถอด
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี ไม่มี แต่ออฟโรดต้าอู่ไม่แน่
เออ
อะไรนะครับ
มีอะไรให้ตัวเองไหมครับ
วันนี้อาจจะไม่ แต่อาจจะต้องไปดูในซีรีส์ดีกว่าอืม
อ๋อ
มีของขวัญให้ตัวเองไหมคะปีนี้ตรง
ก็ ก็ต้องรอดูในวันดีกว่าเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร อะไรเงี้ย เพราะเราก็มองไว้อยู่ชิ้น สอง ชิ้นนี่แหละ แต่ว่าก็รอดูวันก่อน อะไรเงี้ยครับ
ๆชาวเน็ตฝากถามว่าเราอยากได้อะไรคะชาวเน็ต
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตฝากถาม
<chuckles> ชาวเน็ตฝากถาม
ว่าอยากได้อะไร
ตกใจเลยชาวเน็ตคือใคร
แค่ ขอแค่ติดตาม The Wicked Game แค่นี้ก็พอแล้วครับผม
โอ้
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานี้ก็จะ on อี พี หนึ่ง ด้วยนะครับ แล้วตรงกับวันเกิดของผมด้วย ใช่ครับ ก็เลยแบบ ถ้าจะขอได้หนึ่งอย่างก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆคนดีกว่า แล้วก็ติดตาม The Wicked Game เนี่ยทุกๆ อี พี เพราะว่าไม่อยากให้พลาดทุก อี พี เลย
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้ไหม อะไรดีฮะ
บ้าน
อ๋อ บ้านตอนนี้ก็ก็ก็ <laughs>
พี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน <laughs>
บ้านตอนนี้ก็เราก็ได้มาแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว
เออ
สิ่งที่อยากได้ก็คงจะเป็น เอ่อ งานในแต่ละอย่างดีกว่า แล้วเราก็คงจะเป็นงานที่มันจะเป็นโปรเจกต์ที่มัน เฮ้ย ทำแล้วมันจะ มันจะมีคุณค่ากับเราอะไรเงี้ย อย่างเรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์สำคัญหนึ่งเรื่องเลย ที่เราทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยอะไรเงี้ยครับ อืม
ตรงพี่ขออนุญาตถามก่อนหน้านี้เบสเขาออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าแล้วคนก็โยงไปที่เรา เรารู้สึกยังไงกับ เห็น
หมายถึงยังไงยังไงนะครับ
ข่าวนี้บ้างไหม เหมือนก่อนหน้านี้เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าอะไรแบบเนี้ยคนก็เลยโยงมาที่ชื่อเรา
รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง ผมไม่ได้ตามเลย แต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกผมว่าการเปย์กันอะไรเงี้ย มัน มัน มันก็คงจะเป็นสิ่งที่แต่ละคู่เนาะ มันก็คงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคู่นั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ผมว่าการจะใครเปย์ใครอะไรเงี้ย ก็คงจะเป็นสิทธิ์ของ ของคนคนนั้นอะไรเงี้ยครับ อืม
จริงๆเราอยู่กับเขาเขาเป็นคนแบบนั้นจริงเหรอ
คือจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นนะ เขาเป็นคนที่แบบให้ เขาก็ให้เต็มที่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่แบบ คือเขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนเก่งมากๆ แล้วก็ถ้าในวันที่เขาแบบว่า เฮ้ย เขาให้ เขาให้อย่างเต็มที่ อืม
พอมันเป็นมุมเนี้ยหลายหลายคนก็แบบมันมีทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดีคนก็มองว่าโอ๊ยทำไมแบบว่าเราให้ผู้หญิงเปย์อะไรแบบนี้
คือผมว่ามัน มันก็พูดยาก ส ในระยะเวลานั้น อย่างเงี้ยครับ ใน ในแต่ละ ในแต่ละคู่มันก็ไม่เหมือนกัน ในช่วงเวลานั้น คือทุกคนก็อาจจะไม่ได้แบบมาอยู่ในช่วงเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นในแต่ ในแต่ละความรู้สึกนั้น อะไรอย่างงี้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็จะเป็นทำงานเป็นหลักเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็ โอ้โฮ ก็จะเน้นทำงานเลยครับ คือตอนนี้ก็
จีบได้ไหม
พี่จะจีบผมเหรอ?
เออ เขามีมีชาวเน็ตถามมาจีบได้ไหมคะ
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตอีกแล้วเหรอ
ชาวเน็ตถามว่าจีบได้ไหมคะ
ชาวเน็ตชาวเน็ตไหนเนี่ย
อันนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ใครเป็นสเปคตรงนี้ทั้งหมดใครเป็นสเปค
เออ
ตรงนี้เหรอครับ
เออตรงนี้ตรงนี้
เออ ชาวเน็ตถามมา
ใครเป็นชาวเอกถามใครเป็นสเปคสุดตรงเนี้ย
เสื้อชมเสื้อชมพูดีกว่าครับ
นู่นนู่น อยู่เป็น อยู่เป็น
ชอบผู้หญิงผมยาวอ่ะ
เอาจริงๆเนี่ย ตอบหรือยัง
ชอบผู้หญิงผมยาวชอบพี่แจ๊คอ่ะ
สเปคสเปค
สเปคต้องผมทองเหรอคะผู้หญิง
ไม่จริงจริงๆสเปคไม่ได้มีตายตัวจริงๆไม่ไม่ได้มีตายตัวครับจริงๆก็มันก็ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาของมันเนาะในวันที่
ไปหมด เออ เออ
เมื่อถึงเวลาผมว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้น
โอเคไหม โอเค
เออ
ใคร
แล้วอยู่หน้าปากซอยหนูด้วย
เคยไปใช้บริการสนาม
ตรงตรง